สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ จะพาเพื่อนๆมา ผสม ดินแดงครับทาหน้ายางนะครับ ตัวนี้นะครับ ไฮเปอร์ เพราะว่าช่วงนี้มันเป็นหน้าแล้งแล้วครับ หน้ายางมันจะแห้งไปตามสภาพอากาศนะครับฝนไม่ตกนะครับ แถวอีสานเราก็ ส่วนมากจะ ใบร่วงนะครับเพราะว่าตอนนี้จะสิ้นปีแล้ว
Okay.
เริ่มผลัดใบนะครับ ผมจะใส่อันนี้ไปหนึ่งถุงก่อนนะครับ แล้วก็ผมจะใช้น้ำหมัก ตัวนี้ ผสมไปด้วยนะครับ อันนี้ผม ได้ดูหน้ายางนะครับ มันจะแห้งแล้งสักหน่อยนะครับ เพราะว่าจะ ตัวนี้จะช่วยในการ ฟื้นฟูหน้ายางครับเปลือกยางให้มัน ออกดีกว่าเดิม ออกไวกว่าเดิมนะครับ ผมจะใช้แค่ครึ่งขวดแค่นั้นนะครับ ครึ่งขวดต่อหนึ่งถุง แล้วก็เป็นน้ำครับ นี่เป็นน้ำ เป็นน้ำฝนนะครับ คนคนคน เพราะว่าช่วงนี้ฝนไม่ตกนะครับก็เลย ทา ประโยชน์ของมันก็คือ ช่วยให้หน้ายาง ชุ่มชื่นนะครับไม่ให้มันแห้ง นะครับ เปลือกยางสามารถสร้าง เปลือกยางได้ไวได้ดีกว่าเดิม จะใช้แบบประมาณนี้นะครับ ไม่ต้องถึงกับเหนียวข้นนะครับให้เป็นน้ำๆหน่อยก็ได้ ประมาณนี้ หนึ่งถุงนี้จะทาได้ ประมาณกี่ต้นก็ ไม่แน่ใจนะครับ โอเค ครับ ก็จะใช้แปรงสองนิ้วนะครับ จุ่มทาไปเลย ไปครับไปดูกัน มาครับมาถึงแล้ว ช่วงนี้ก็เวลาก็ประมาณ ตีห้ากว่าๆนะครับ เมื่อคืนก็กรีดยางไป
Okay.
เริ่มตั้งแต่ตีหนึ่งนะครับ กรีดได้ครึ่งส่วนพอครับ ครึ่งหนึ่งก็ จะเหลือ ไว้ทานี่นะครับ เกลี่ยไม่หมดนะครับแต่ละคืน นี่นะครับทาไว้อย่างนี้ครับ ส่วนที่เหลือก็ให้เหลือไว้ข้างล่าง สักหนึ่งนิ้วนะครับ ประมาณนี้ครับ ไปไปต้นอื่นกัน ต้นนี้ครับ อันนี้ก็ทาแล้วนะครับ ทาแต่ว่าไม่ได้ใช้ ส่วนผสมตัวนี้ ไม่ได้ใช้น้ำหมักใส่นะครับ ทาไปเลยครับ เคยทาไป ช่วงหน้าฝนนะครับหน้าฝน ตอนนั้นก็ทาแล้ว น้ำยางออกดีมากครับ ทาไปเลยครับ ประมาณนี้นะครับ หลายคนก็ไม่ทานะครับ ไม่ทาก็ไม่เป็นไรนะครับ หลายคนบางคนก็ทาบางคนก็ไม่ทา อันนี้ก็แล้วแต่ ความชอบนะครับ แต่ว่าผมชอบแบบนี้นะครับ เพราะว่าส่วนมากจะ ดูการ อันนี้ที่ทารอบก่อนนะครับ แสงมาจะ นั่นหน่อยไม่เห็นนะครับ สร้างเปลือกยาง ได้ไว กว่าเดิมนะครับ อันนี้จะช่วย ประเด็นหลักๆก็คือ จะสร้างความชุ่มชื้นให้กับหน้ายางนะครับ ไม่เป็นเชื้อรานะครับเพราะว่า
Okay.
ไอ้น้ำหมักที่ ผสมมาเนี่ยมันมี สารป้องกันเชื้อราอย่างดีนะครับ พวกราดำราชมพูนะครับ หลายคนว่าทาแบบนี้แล้วจะ พ่นหน้ายางด้วยน้ำหมักได้ไหมทาอีกได้ไหม อันนี้ได้ครับ ก็จะ ถ้าจะพ่นนะครับก็พ่นใส่ทับไปเลยครับพ่นทับไปเลยมันจะไม่เป็นไรนะครับ เวลาทาก็ทา น้ำหมักก็ทาตรงนี้ก็ได้ครับทามาเลยครับตอนนี้มันจะแห้งครับ ไม่ต้องผสมให้มัน ข้นเกินครับเป็นน้ำๆหน่อยก็ได้ครับ นี่เป็นอากาศหนาวนะครับอากาศเย็น ยางมันจะ เป็นเหนียวข้นอย่างนี้นะครับ ถ้าอากาศอุ่นๆหน่อยมันก็จะ ไหลดีนะครับ นะครับ สำหรับคลิปนี้ว่า ก็จบเพียงแค่นี้นะครับ เพื่อเป็นแนวทางดีๆสำหรับ เกษตรกรชาวสวนยางครับที่ ต้องการบำรุงหน้ายาง ให้ต้นยางฟื้นเปลือกยางฟื้นไว อะไรครับแล้วแต่ความชอบนะครับอันนี้ ผมเป็นเทคนิคส่วนตัวนะครับ ที่เคยทำมาทุกปีนะครับเพราะเป็นยางกรีดผ่าแรงหน้าแรง ปีนี้ก็จะกรีดเหมือนกันนะครับ ช่วงเมษาพฤษภามันจะแรงมากร้อนครับต้องใช้ให้มัน สร้างความชุ่มชื่นในหน้ายาง ที่ผ่านการกรีดนะครับมันเป็นเปลือกยางที่ อ่อนนะครับเปลือกชั้นในนะครับ สำหรับ เพื่อนๆที่มาดูแล้วก็ ถูก กดถูกใจกด Subscribe กดติดตามช่องนี้นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ ทั้งประโยชน์สาระดีๆที่นำมาฝากกันในวันนี้ครับ สำหรับวันนี้ก็ กล่าวคำว่าสวัสดีครับ